อ่ะ ไฟที่เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนที่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ห้าป่ะวะ
อ่านี่ครับมาฝึกบิน อี ดี เอฟ ใหม่ อ่าถ้าพร้อมแล้วขึ้นได้เลยครับเดี๋ยวจับเวลาให้ครับเพิ่งจะไปสิบวิ go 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 อ่า take off ครับ
ตรงแนวเลยเหี้ย
ขึ้นสุดสนาม
ขึ้นนี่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  เออ
โอ้กระดังมันเหลือ
สุดยอดนะครับ แม่งเกาะอากาศโคตรดีอ่ะ รู้ว่าตามไม่ดีอย่าบินไกลนะครับ
ตายมา
โอ้
หมุนหมุน
โห
เนี่ย
เดี๋ยวกันรู้
เอาเรื่อง อย่าสูงมากสิครับ
อ้าวอ้าวอ้าวหลง หลง
ไม่หลง
ขึ้นอัพ เดี๋ยวซ้ายไป
ทำโลครับ ทำโล
อย่าไปเล่นมากดิ
แบตจะหมดก็ตอนนี้แหละ
มันเล่นได้เล่นไปเลยถ้าไม่หลงอ่ะ มันทำได้หมดแหละแรงเท้ามันถึง
อัพ
สุดยอด
ให้ดีนะ อัพหน่อยอัพ
กูว่าอยู่ได้ไม่นานหรอกอย่างเงี้ย
อัพ อย่าให้ต่ำมาก มึงจะเล่นเล่นไปเลยบนท้องฟ้าอย่าให้ลงแล้วกัน
ต้องสูงกว่านี้อ่ะถ้าจะเล่นได้
ไม่มีใครเขาว่าหรอกถ้าจะเล่นอะ
ไปแล้วไปแล้วไฟอยู่
เดี๋ยวซ้ายนะ
ถ้าจะดีใส่ไฟข้างบนอะตัวลำอะ สุดยอด อพอรู้ว่าถ่ายคลิปนี่ โชว์ลีลาใหญ่เลยนะเนี่ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย รู้สึกว่าแบตจะอ่อนแล้ว
สองนาทีครึ่งเอง
เกม อีกรอบสองรอบพอละ
อันนี้กลางร้อยเหรอ
วนเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
ครบ
เร่งขึ้นหน่อย อัพหน่อย โอเค นี่จะลงยังอ่ะ
ลงแล้วเนี่ย
ไม่เอาอีกรอบเหรอ
โอ้พอแล้ว แบตน่าจะไม่เหลือแล้ว
ซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายมา ซ้ายมาอีก เลี้ยวทีเงี้ยทีเงี้ยเลี้ยวไม่ลึก อ่าปล่อยเลยปล่อยยกเร่ง ค่อยๆเดินเดิน เดิน เดิน
สุดยอดเค
เดิน เหี้ยก็แทนที่จะลงเข้าต้นไม้มา
หลุม หลุมไปเหี้ย
โอเค
แทนที่จะเข้าต้นไม้ลงก็จบละ ไงนะ หมูว่า
บินดีปะล่ะ
เดี๋ยวเลย บินง่ายว่ะ
บินง่ายนะครับ
กูจะไปเจอยากๆตอนไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
รู้กำลังอะบินได้อยู่แล้ว โอเค สุดยอดครับ แอโร่ครับ